ดวงประจำวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 มีเส้นทางของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่จะพลิกวิกฤตพลิกโอกาสให้ดีขึ้นเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนาบารมี และเส้นทางของเดอะซันคือความรุ่งเรืองผ่านพ้นปัญหาได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ยังมีจุดที่ควรระวังยังมีปัญหาต้องแก้ไข รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าข้อแนะนำแนวทางของชีวิต มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยรายได้การเงินที่ดีขึ้น การงานเริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกัน และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ 9 เหรียญ วันนี้มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินรายได้นะครับทำงานสร้างงานสร้างอาชีพ ติดต่องานเจรจาการงานการค้าการขาย มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จนะครับ และที่สำคัญเป็นเรื่องของสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ด้วยวันนี้ท่านจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ มั่นใจในตัวเอง และก็มีรายได้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากในวันนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 คือ Star เป็นภาพรวมๆของการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจ เรื่องของการงานการเงินความรักมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงยกระดับพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าและมีความมั่นคงขึ้นสำหรับท่านที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะได้งานทำมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินรวมทั้งคนที่รอคอยความรักจะสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 นะครับ เป็นราชินี ไม้เท้านะครับ เรื่องของการงานก็ยังโดดเด่นนะครับการติดต่องานการเจรจาการขอความช่วยเหลือทั้งหลายทั้งปวงจากผู้ใหญ่ มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จนะครับ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงในเรื่องของการงานนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น7เหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภการเงินต้องมีการบริหารการจัดการที่ดีเพื่อให้การเงินของท่านมีความมั่นคงรับเงินจัดแจงแก้ไขและก็สร้างโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินได้ดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีๆการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับไม่ว่าท่านทำงานส่วนตัวงานประจำงานฟรีแลนซ์มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับโอกาสที่ดีๆการเงินวันนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากนะครับมีโอกาสที่จะรับเงินสร้างอาชีพได้มีความมั่นคงรายได้ดีนะครับคนที่รอคอยโอกาสต่างๆจะสมหวังรวมทั้งเรื่องของโชคลาภโอกาสต่างๆเริ่มที่จะมีเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้จะมีความรุ่งเรืองมีความรุ่งโรจน์มีทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคลาภมีอำนาจวาสนาที่ตามเข้ามาแต่ยังมีภาระพันธะข้อผูกมัดบางเรื่องบางอย่างที่ยังต้องรับผิดชอบนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10ไม้เท้านะครับ10ไม้เท้าคือการงานนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนใดภาคไหนนะครับมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นเป็นภาพของความชัดเจนในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้มีความมั่นคงต่อไป ไม่ว่ารอคอยงานอยู่ก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับจะเติบโตด้วยความมั่นคงมีงานสำคัญสำคัญเข้ามามีการสร้างงานใหม่ๆมีการรับงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับหรือว่าท่านที่อยู่ในภาคของเกษตรก็มีความเติบโตสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น The Sun เป็น The Sun เป็นความสำเร็จความรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงขึ้นในเรื่องของอาชีพการงานนะครับท่านจะผ่านพ้นปัญหาได้ผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆได้ดีมากๆด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีเกียรติยศมีความมั่นคงเข้ามาด้วยนะครับการเงินก็จะดีขึ้นรวมทั้งวิถีชีวิตจะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กนะครับเด็กถือถ้วยนะครับเป็นเรื่องของลูกหลานลูกน้องบริวารเป็นเรื่องของการพบปะกับผู้คนการเจรจาการตกลงความสนุกสนานความเพลิดเพลินวันนี้มีกิจกรรมส่วนนี้ตามเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับจะมีความสมบูรณ์ขึ้นชีวิตมีความสุขมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงไม่ว่าจากลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาไม่น้อยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น8ดาบนะครับเป็นข้อผูกมัดเป็นแนวทางชีวิตเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันจันทร์ยังต้องรับผิดชอบต่อสัญญาต่อหน้าที่การงานหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรายังต้องรับผิดชอบอยู่แม้ว่าจะรู้สึกไม่ดีมีความกังวลมีความเครียดแต่ยังต้องรับผิดชอบนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนมีความโดดเด่นมั่นคงขึ้นก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานเติบโตไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์จะมีงานใหม่ๆงานใหญ่โตขึ้นมาในช่วงเวลานี้ชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จตามมาด้วยทรัพย์สินรายได้ต่างๆชีวิตเปลี่ยนแปลงก้าวพ้นจากปัญหาก้าวพ้นจากสถานการณ์วิกฤตและมีความสำเร็จมีความเพลิดเพลินมีความสนุกสนานมีบรรยากาศดีๆลูกน้องลูกหลานบริวารสร้างความ มั่นคงสร้างความอบอุ่นสร้างสิ่งที่ดีๆเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ยังต้องมีเรื่องต้องรับผิดชอบมีภาระหน้าที่บางอย่างที่ยังต้องรับผิดชอบนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้งานเด่นเงินดีเยี่ยมนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องก็เรื่องเครียดเรื่องที่มีความกังวลอยู่ด้วยนะครับแต่ว่า สิ่งเหล่านั้นมีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปได้รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7ไม้เท้านะครับ7ไม้เท้าวันนี้เริ่มมีการแข่งขันมีการต่อสู้มีการที่ท่านจะต้องพบกฎเกณฑ์กติกาการคัดเลือกอะไรต่างๆเข้ามาพอสมควรทีเดียวในเส้นทางของการงานนะครับการสมัครงานการประเมินงานการทดสอบสัมภาษณ์อะไรทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เข้มข้นแต่ว่าโอกาสของชาววันอังคารคือจะผ่านพ้นกฎเกณฑ์ผ่านกติกาได้รับการคัดเลือกได้นะครับวันนี้มีโอกาสดีในเส้นทางของการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงานนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชินีเหรียญนะครับคือความมั่นคงในเรื่องของการเงินวันนี้ภาพรวมการเงินดีเยี่ยมการติดต่องานการเจรจาธุรกิจต่างๆการเจรจาธุรกิจการเงินการที่บริหารการเงินทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสดีนะครับสร้างงานสร้างรายได้มีความมั่นคงรับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามามีโอกาสสูงนะครับรวมทั้งโอกาสของความรักวันนี้สมบูรณ์มั่นคงเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็น9ดาบนะครับ9ดาบคือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวนำมาซึ่งความเครียดความกังวลความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของท่านต่อเหตุการณ์ในประจำวันของท่านก็จะมีความกังวลไปด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆแก้ใจเย็นๆนะครับรวมทั้งอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นราชาไม้เท้าวันนี้งานดีโชคลาภมาพร้อมกับการงานที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้การงานจะมีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีกติกามีการคัดเลือกซึ่งเป็นโอกาสดีที่ชาววันอังคารจะผ่านพ้นปัญหาได้พบกับโอกาสใหม่ๆมีความมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการงานการขอความช่วยเหลือทั้งหลายทั้งปวงจะได้รับความสำเร็จเส้นทางของการเงินวันนี้โดดเด่นมากนะครับมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนมากๆมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบบริหารงานและเงินที่มีความมากขึ้นนะครับจำนวนเยอะขึ้นและมีอะไรใหม่ๆเข้ามาความรักเริ่มเข้าใจลงตัวสมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาความเครียดความกังวลจากเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับมีวันนี้มีโชคลาภมาพร้อมกับการงานที่มีความมั่นคงขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแรงเร็วแล้วก็ไม่น่าเชื่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีทั้งส่วนที่ดีที่เด่นและส่วนที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Magician Magician คือเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความรู้ความสามารถมีอัจฉริยะวันนี้สร้างงานสร้างอาชีพได้ด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตจะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมนะครับรวมทั้งการเงินรายรับรายได้มากขึ้นแต่ว่ารายจ่ายก็ยังเยอะนะครับชีวิตก็อยู่กับความเชื่อมั่นของตัวท่านเองบางคนก็เชื่อมั่นมากเกินไปนะครับนี่เป็นส่วนที่ อาจจะมีผลเสียด้วยก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้จะมีเหตุการณ์มีสถานการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตของท่านด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 เป็น Tower นี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ควรระวังนะครับเพราะว่าเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาอุบัติเหตุการเดินทางการใช้รถไร้ราทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ต้องระวังนะครับพี่น้องชาววันพุธวันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ถ้วยวันนี้ยังมีบรรยากาศที่พบเจอกับคนเยอะๆมีกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานการสร้างงานสร้างอาชีพกิจกรรมเพื่อความบันเทิงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับกินดื่มท่องเที่ยวมีความสุขมีความเพลิดเพลินใจนะครับไม่ว่าจะผลของงานหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับการที่อยู่ท่ามกลางคนเยอะๆการท่องเที่ยวการจะทำอะไรก็อาจจะมีผลเสียได้นะครับถ้าเผื่อว่าท่านไม่ระวังรวมทั้งปัญหาของสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น Emperor นะครับวันนี้ดวงดีมากโชคลาภมหาศาลโอกาสที่จะพบความสำเร็จโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับงานดีเงินดีความรักดีเข้าใจซึ่งกันและกันโชคลาภยิ่งใหญ่หมุนเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงอย่างรวดเร็วเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวด้วยต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีความรอบคอบนะครับแนวทางชีวิตของท่านจะดีขึ้นเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีเยี่ยมมีเหตุการณ์มีสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นแนวทางชีวิตที่มีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับมีกิจกรรมมีความสนุกสนานมีความเพลิดเพลินและมีเรื่องราวทั้งหลายเรื่องเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับรวมทั้งโชคลาภยิ่งใหญ่มหาศาลเข้ามาด้วยนะครับรับงานรับเงินรับความสำเร็จที่ดีมากๆด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ มีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของท่านหรือไม่ก็มีความยุ่งยากลำบากใจที่ต้องแก้ไขนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น5ดาบ5ดาบคือความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการทะเลาะวิวาทหรือไม่คนบางคนอาจจะมาทำความเสียหายให้กับท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของการงานเรื่องของการเงินสถานการณ์บางอย่างไม่เป็นใจเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ต้องระวังตรงจุดนี้ คนบางคนจะทำความเสื่อมเสียทำความเสียหายให้กับท่านการติดต่องานการเจรจาการตกลงการทำสัญญาใดๆก็ตามไม่ว่าเรื่องของการงานการเงินต้องระวังข้อผิดพลาดรวมทั้งป้องกันคนที่อาจจะทำความเสียหายให้กับท่านด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นแฮงแมนนี่คือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะพลิกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วด้วยนะครับจากจุดหนึ่งก้าวไปสู่จุดหนึ่งอย่างรวดเร็วนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับป้องกันข้อผิดพลาดป้องกันเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่อาจควบคุมได้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ดาบนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือว่าการทะเลาะวิวาทเหล่านี้นะครับอย่าใจร้อนเป็นดีที่สุดนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีไม่ว่าจะติดต่องานเรื่องอะไรรับมือด้วยใจเย็นๆมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็น4ดาบนะครับการดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ ไม่ประมาทใจเย็นๆอดทนรอคอยค่อยๆคลี่คลายค่อยๆแก้ไขปัญหานะครับวันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความรอบคอบใจเย็นๆนะครับสิ่งที่ควรระวังมีเยอะวันนี้นะครับคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านหรือไม่เข้ามาแล้วพร้อมกับปัญหามีความเสียหายมีข้อผิดพลาดมีเรื่องนู้นนี่นั่นเข้ามามีความเดือดร้อนใจเข้ามาด้วยนะครับก็ต้องระวังไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องแนวทางชีวิตทั่วๆไปด้วยรวมทั้งการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งก็อาจจะเกิดขึ้นตามมาด้วยนะครับต้องระวังเหตุการณ์สถานการณ์เหล่านี้ชีวิตจะเดินหน้าต่อไปวันนี้ขอให้ใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้จุดเด่นคือการเงินนะครับวันนี้เงินดีมากรับเงินนะครับแต่อย่างไรก็ยังมีจุดที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชาเหรียญเป็นราชาของการเงินรับเงินรายได้ดีการติดต่องานการที่จะเจรจาตกลงธุรกิจการเงินวันนี้ประสบผลสำเร็จการค้าขายดีมีกำไรนะครับการสร้างงานสร้างอาชีพก็จะเติบโตขึ้นบริหารงานได้สร้างงานได้นะครับหรือไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของเงินเงินทองทองวันนี้ประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น9ไม้เท้านะครับวันนี้การงานก็เยอะขึ้นนะครับใครที่รอคอยงานอยู่จะมีงานเข้ามาการค้าการขายก็ดีเยี่ยมงานประจำก็ทำอยู่ถามมาด้วย อาชีพเสริมอาชีพสำรองก็จะมีงานเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับบริหารงานดีๆวันนี้ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการทำงานมากเกินไปด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น10ดาบนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยวันนี้ควรระวังนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยถือว่าเป็นโชคลาภที่ดีมากแล้วนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันศุกร์นะครับเป็น10เหรียญวันนี้โชคลาภใหญ่นะครับรับเงินจำนวนมากๆมีเงินก้อนเข้ามาด้วยนะครับมาพร้อมกับการจัดการมาพร้อมกับการบริหารการวางแผนการลงทุนการทำงานที่ดีเยี่ยมด้วยนะครับคือมีโชคบริหารโชคลาภลงทุนเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับ3ส่วนนี้เป็นองค์ประกอบที่ดีมากๆงานเติบโตด้วยความมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาชีพเสริมก็ตามเข้ามาด้วยนะครับจัดการบริหารการเงินด้วยความรอบคอบและก็ต้องบริหารเรื่องเวลาบริหารเรื่องของอื่นๆด้วยดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการทำงานด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมาด้วยการเงินวันนี้รับเงินเยอะน่าพอใจนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินจะประสบผลสำเร็จความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและนอกจากนี้โชคลาภดีเยี่ยมนะครับมีงานมีเงินมีความรักตามมาตลอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้แม้ว่าจะมีเรื่องไม่ดีมีเรื่องไม่พอใจมีเรื่องของความหงุดหงิดรำคาญใจแต่ว่าโอกาสคือการก้าวพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ4ถ้วยนะครับวันนี้อารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่นักหงุดหงิดรำคาญใจกับเรื่องบางเรื่องหรือไม่ก็ไม่พอใจกับสิ่งที่รอคอยนะครับต้องใจเย็นๆมองไปถึงจุดเด่นมองไปถึงจุดดีมองไปถึงโอกาสแล้วท่านจะพบความ อะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น8ถ้วยนะครับจากสถานการณ์ที่ไม่ดีชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานวันนี้รอคอยงานจะสมหวังเปลี่ยนแปลงการงานได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยได้สร้างงานใหม่ได้มีงานใหม่ๆเข้ามาได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตด้วยความมั่นคงได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นคนที่รอคอยเงินจะสมหวังแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับแต่วันนี้ปรับความเข้าใจกันได้นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 พี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็นสี่เหรียญการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินที่ดี ท่านมีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคงต่อไปครับคือรับเงินลงทุนบริหารดูแลด้วยความรอบคอบโอกาสของท่านก็จะมีความมั่นคงต่อไปครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยคือผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภให้ข้อแนะนำให้โอกาสดีๆนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรคได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตเริ่มดีขึ้น จากอุปสรรคจากความล้มเหลวก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับรวมทั้งมีการงานที่ดีขึ้น การเงินดีขึ้น ความรักเข้าใจซึ่งกันและกัน และมีโอกาสดี มีโชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้มหาพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับ เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองกันนะครับ สวัสดีครับ